สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในปีเถาะนะครับดวงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็จะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดกับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับและก็ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆเหล่านั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวปีเถาะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของผู้ที่เป็นเจ้าปีเถาะนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับผ่านถ่ายทอดมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนี้นะครับชาวปีเถาะนะครับ ใบแรกขึ้นมานะครับราชาถือไม้เท้านะครับก็เป็นเรื่องการงานโดยเฉพาะไพ่กองเกี่ยวกับ การงานนะครับก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงนะครับโดยความเป็นราชาก็สามารถบริหารการงานธุรกิจของท่านนะครับให้สู่ความเติบโตสำเร็จดังที่หวังปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีนะครับได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พิจารณาด้วยความ เห็นถึงคุณงามความดีความสามารถนะครับก็อาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นอะไรขึ้นมานะครับก็เป็นไปสู่ทิศทางของความสำเร็จหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจนะครับอาจจะ มอบหมายงานชิ้นสำคัญสำคัญนะครับชิ้นใหญ่ๆชิ้นโบแดงไม้รับผิดชอบนะครับเพื่อดูแล ไปสู่ความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีที่ได้รับการไว้วางใจนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ เก้าเหรียญนะครับความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านในหลายๆรูปแบบนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเก้าเหรียญนะครับในภพของ กระดุมพระด้วยในเรื่องของการผลประโยชน์รายรับทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างบริบูรณ์กับความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองในทุกๆสาย อาชีพทุกสายเส้นงานการงานของท่านนะครับที่จะนำมาซึ่งความ สำเร็จความเติบโตส่งผลได้รับรายได้อย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับเก้าเหรียญนะครับที่ส่งผลไปสู่ทิศทาง ของการได้ผลประโยชน์ผลกำไรไปสู่ของการเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปนะครับ ไปใบต่อมานะครับได้รับชัยชนะหกไม้เท้านะครับวิกตอรี่เส้นทางของความเติบโต ของการตั้งธุรกิจนะครับก็สังคมก็ให้การสนับสนุนในทิศทางที่ดีในภพของ สัตว์ช้านะครับพลังเพื่อนฝูงก็เป็นพลังเกื้อกูลส่งเสริมนะครับที่ทำให้การเดินหน้าในการหาธุรกิจนั้นได้รับพลัง ที่ดีนะครับสู่ความสำเร็จอย่างสดใสกับการเดินหน้าอย่างต่อเนื่องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ สังคมก็ต้อนรับยอมรับในทิศทางที่ดี เพื่อนฝูงก็สนับสนุนในเดินหน้าด้วยความสดใสและก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับหนึ่งเหรียญนะครับที่จะเป็นโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญสำคัญขึ้นมาด้วยก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีเป็นงานชิ้นใหญ่ๆชิ้นโบแดงนะครับที่เป็นงานใหม่เข้ามาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจ มอบโอกาสนั้นเข้ามาให้ได้รับดูแลนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับในช่วงนี้ที่จะสู่การเติบโตคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่บางทีเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ใจดีนะครับมีตำแหน่งที่ว่างงานเอาไว้นะครับก็มอบโอกาสดีๆของการได้รับตำแหน่ง ได้มีอาชีพได้มีงานทำมีรายได้ต่อไปนะครับที่จะมีเข้ามาสำหรับบางท่านที่ว่างงาน อยู่นะครับก็ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาของการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าโดยชาริยอนะครับ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามา ด้วยนะครับในช่วงนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจนะครับบางท่านก็บางท่านก็จะมีการไปรับหน้าที่ในต่างประเทศกับโครงการใหญ่ๆหรือบางทีก็ มีการเดินทางไปลงทุนทำธุรกิจในต่างประเทศหรือมีการ ทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาตินะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่จะส่งผลทางการเงินดึงดูดเข้ามา มากมายอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็ไปไปต่อมานะครับ The อ่า The Hierophant นะครับไพ่ของ พระสังฆราชนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ให้การส่งเสริมคุ้มครองในทิศทางที่ดีนะครับผู้ใหญ่ ก็ให้การดูแลอย่างเมตตาอย่างอบอ้อมอารีนะครับก็ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีแม้จะขึ้นมาในภพของ อารินะครับสิ่งที่จะเป็นอาริศัตรูให้กับ ชาวปีเถาะนะครับก็มีแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเกื้อกูลช่วยปกป้องนะครับไม่มีความปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นนำทั้งภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับมาใช้จัดการบริหาร นะครับแล้วก็ผลบุญบารมีของท่านนะครับเป็น เป็นบางอาบารมีบุญมาเกื้อหนุนสนับสนุนนะครับให้พ้นจาก อาริราชศัตรูทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วก็ไปสู่ของการดูแลไปสู่ความมั่นคงความสำเร็จที่เข้ามาบางคนก็จะนำในเรื่องหลักของธรรมะนะครับมาบริหาร ในเรื่องการงานธุรกิจที่จะให้ไปสู่ความสำเร็จได้รับชัยชนะและก็ดึงดูดมาซึ่งรายได้รายรับผลประโยชน์ ที่เกิดจากความสำเร็จที่มีชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผล ดึงดูดรายได้ได้รับผลประโยชน์เข้ามา ไปใบต่อมานะครับความสมดุลนะครับหก เหรียญนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองนะครับหรือเพื่อน เพศตรงข้ามที่คบกันอยู่หรือในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับก็เป็น ได้รับพลังการสนับสนุนอย่างคู่ควรเหมาะสมในทิศทางที่ดีที่ได้รับการดูแลนะครับเกื้อกูลเกื้อหนุนกันด้วยนะครับแต่ว่ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาวปีเถาะนะครับก็จะรับการยื่นมือช่วยเหลือมาในทิศทางที่ดีนะครับที่ อุปถัมภ์ส่งเสริมให้คุณสภาพคล่องนะครับตั้งคู่รักคู่ครองก็มาเกื้อหนุน นะครับหรือไม่ก็เพศตรงข้ามนะครับที่ได้รับแรงสนับสนุนในทิศทางที่ดีหรือไม่ก็หุ้นส่วน นะครับ ที่ช่วยกันสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เจ็ดถ้วย ไอเดียดีๆมากมายนะครับในช่วงนี้ ที่ปรารถนาเยอะแยะนะครับที่อยากจะดำเนินการอยากจะเริ่มต้นนะครับที่อยากจะทำให้เจ้าปีเถาะนะครับต้องคัดหัวกะทิออกมานะครับในการที่จะให้ไปสู่ของความสำเร็จ ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปกับการเริ่มต้นที่ดีๆเพราะมีแรงปรารถนามากมายนะครับที่อาจจะทำให้ เจ้าปีเถาะต้องคิดต้องตัดสินใจ นะครับอย่างวิเคราะห์รอบคอบพอสมควรเพราะอยู่ในภพของ มรณะนะครับบางทีก็จะต้องมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ด้วยนะครับเพราะภพมรณะก็คือการต้อง ห่างจากที่อยู่ในปัจจุบันเพื่อไปในถิ่นในไกลโพ้นนะครับอาจจะไปเริ่มต้นในที่ต่างแดนต่างพื้นที่ก็ได้สำหรับบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับโดยจาริยอดก็ขึ้นมานะครับโอกาสที่จะเดินทางไป ทำงานทำธุรกิจในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านหรือไปในต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในที่เดิมของการเริ่มต้นกับโครงการใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามา แต่ก็เป็นทิศทางของความอยู่ที่ไหนก็จะเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็ไปใบที่เก้านะครับราชินีถือไม้เท้านะครับ ก็สู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่พึงปรารถนานะครับในภพของสุภะนะครับในการที่จะได้ปรารถนาให้ไปสู่ของความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับท่านแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะครับท่านก็สามารถคลี่คลายแก้ไขปัญหาจุกจิกทั้งหลายเหล่านั้นให้สำเร็จลุล่วงได้ในทุกทิศทางที่ดีไม่เป็นวานาการาคาชังนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ขับเคลื่อนการงานนั้นสู่ความเติบโต รุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่มีศักยภาพสูงทั้งความเป็นราชาถือไม้เท้าและก็ราชินีถือไม้เท้านะครับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะนะครับไพ่ไม้เท้าก็ส่งเสริมสนับสนุนและก็ด้วยหัวใจความอดทนความทุ่มเทความพยายามโดยชาริยอดนะครับด้วยหัวใจนักรบนะครับก็ทำให้ท่านนำพาธุรกิจไม่ว่าโครงการอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่จะเริ่มต้นนะครับก็ได้รับพลังที่ดีโอกาสของ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญโชควาสนาก็เข้ามาเกื้อกูลนะครับแต่ที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของอารมณ์ด้วยเท่านั้นเองนะครับเพราะอย่างไรก็ตามท่านมีคุณภาพนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง นะครับแต่ในเรื่องของบางสถานการณ์นั้นอาจจะทำให้ท่านนั้น หงุดหงิดได้เช่นกันนะครับในหน้าที่การงานที่มีเข้ามานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าใบนี้ในภพ ของกรรมะนะครับในเรื่องการงานธุรกิจที่จะต้องดูแลนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องนั้นบางทีก็เข้ามาไม่สบอารมณ์เราทุกอย่างนะครับมีบางเรื่องก็เป็นที่พึงพอใจมีบางเรื่องก็เข้ามาแล้วก็อาจจะล่าช้าไม่ทันกับเวลาบ้างหรืออะไรที่เข้ามาแล้วไม่สมดังใจคิดนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียอารมณ์กับสถานการณ์เหล่านี้นะครับ และก็ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่แต่สำรับก็ในใบที่สิบเอ็ดนะครับความรักความเมตตาปราณีความอบอ้อมอารีมิตรไมตรีซึ่งกันและกันนะครับที่จะนำพาสู่ของการมีโชคลาภมีความสำเร็จเติบโตในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะนำมาซึ่งรายได้ระดับที่พึงปรารถนาที่พึงประสงค์กับสิ่งดีๆผลประโยชน์ทางการเงินการทองที่เติมเข้ามานะครับก็เป็นทิศทางของ ตัดสินใจในทิศทางที่ดูแลกันด้วยความอบอ้อมอารีมิตรก็เรียกว่ามี ในหลักของพรหมวิหารสี่เข้ามาบริหารนะครับก็ทำให้มีความเมตตากรุณาปราณีซึ่งกันและกันนะครับมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับก็ส่งเสริม ให้การงานนั้นเติบโตสู่การมีลาภนะครับที่พึงปรารถนานะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมาไพ่ใต้สำรับนะครับก็ไพ่ใต้สำรับใบที่สามแต่อยู่ในตำแหน่งใบที่สิบสองนะครับที่เปิดออกมาโดยเมจิกเชียนนะครับก็ ในภพของความเสียหายภพของความวินาศแต่ท่านมีศักยภาพสูงด้วยความเป็น The Magician นะครับพลิกสถานการณ์ทุกอย่างนะครับให้วิกฤตนั้นเป็นโอกาสได้ทุกเมื่อนะครับด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยศักยภาพของท่านนะครับไม่ว่าจะสร้างอะไรที่จะไปสู่ของการเริ่มต้นที่ดีๆเข้ามานะครับอะไรที่ส่งผลให้เสียหายหรือส่งผลไปทางลบนะครับท่านก็จะพลิกวิกฤตนั้นให้กลายเป็นสิ่งโอกาสดีๆที่จะเริ่มต้นสู่ความเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะความสำเร็จความมั่นคงนั้นเป็นไม่มีขีดลิมิตจำกัดนะครับเป็นความ infinity นะครับก็สร้างมาซึ่งความเติบโตมั่นคง ไม่ส่งผลไปในเรื่องของที่จะเกิดความเสียหายนะครับมีแต่การเริ่มต้นที่ดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองทั้ง The Magician ก็การเริ่มต้นกับโครงการอะไรใหญ่ๆที่ดีๆนะครับที่มีเข้ามาที่ท่านมีความรู้ความสามารถที่จะนำพานะครับแล้วก็ตั้งหนึ่งเหรียญนะครับที่ขึ้นมาการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่ามีผลประโยชน์ตอบแทนมากมายนะครับที่ส่งผลไปสู่ความสำเร็จที่เกิดจากไอเดียที่ดีๆของท่านนะครับที่คัดสรรออกมาอย่างรอบคอบอย่างถี่ถ้วนนะครับแล้วก็เกิดจากการบริหารจัดการของท่านกับโครงการนั้นเมื่อดำเนินการแล้วนะครับก็กลับเคลื่อนกลับเคลื่อนนะครับสู่ความเติบโตไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับที่มีความสามารถมีพลังมากมายนะครับในการที่จะนำพา สู่ความเจริญเติบโตและด้วยความเชื่อมั่นของท่านนะครับที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงก็ขับเคลื่อนความเจริญเติบโตในการงานธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับของผู้ที่เป็น จากปีต่อนะครับว่าการเงินของท่านในช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนี้นะครับการเงินกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับว่าจะเข้ามาแล้วก็มั่นคงขนาดไหนนะครับสองเหรียญนะครับก็ความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสองเหรียญที่ ท่านทำบริหารการงานสำเร็จนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามานะครับก็บางคนก็จะรอในเรื่องของการก่ออนุมัติในเรื่องของเงินจากสถาบันการเงินนะครับที่อาจจะนำมาใช้ใน การลงทุนกับโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่มีการเริ่มต้นนะครับเพราะว่าไพ่ของการเริ่มต้นนั้นก็มี มีนะครับกับการคัดไอเดียใหม่โครงการอะไรใหม่ๆนะครับมาเริ่มต้นก็บางคนก็ไปยื่นเงินนะครับจากสถาบันการเงินมาก่อนหน้านี้นะครับที่รอโอกาสก็จะได้รับอนุมัตินะครับในการได้รับสินเชื่อนั้นเข้ามานะครับธุรกิจ เงินหมุนก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาเติมเต็มอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ แต่เงินนั้นที่เข้ามานะครับไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความทุ่มเทพอสมควรแต่เงินก็หลั่งไหลเข้ามาสมกับความเหนื่อยความทุ่มเทของท่านนะครับที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ สิบ เหรียญนะครับการสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ จับทำอะไรก็เกิดความสำเร็จที่นำมาซึ่งการเป็นเงินเป็นทองนะครับจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีผลประโยชน์ นะครับซื้อมาง่ายจ่ายไปอาคันจำหน่ายไปก็ได้ผลกำไรที่มากมายนะครับการเสนอขายอะไรเป็นนายหน้าอะไรก็ตามแต่นะครับที่ได้ผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งเข้ามากับชิ้นใหญ่ๆนะครับก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทาง ที่การเงินคล่องตัวนะครับแล้วก็เจ็ดเหรียญนะครับสิ่งที่รอรับผลประโยชน์อะไรที่ลงทุนมาก่อนหน้านี้นะครับก็กำลังจะตอบแทน ผลประโยชน์ได้รับขึ้นมากับความสำเร็จนะครับแล้วก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับทิศทางการเงินกับความสำเร็จนั้นที่ดึงดูดเงินเข้ามา อย่างมั่นคงนะครับที่จะมีรายได้นะครับแล้วก็ The Magician นะครับก็ ท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการหาเงินก็เรียกว่าเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับ The Magician นะครับเป็นนักสร้างโอกาสที่ดีในการที่จะดึงดูดเงินโดยเฉพาะวาจาที่มีเสน่ห์นะครับวาจาเป็นทรัพย์เรียกทรัพย์เงินทองเข้ามาได้ในทิศทางที่ดีนะครับปลอดภัยตั้ง ภายใต้สำรับที่เรื่องของการงานนะครับ The Magician ก็ขึ้นมาด้วยนะครับเมื่อการงานนั้นได้รับการ สำเร็จในทิศทางที่ดีกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามก็ย่อมจะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับ เป็นนักหาเงินเก่งอยู่แล้วนะครับในช่วง เวลาดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็ไป ใบที่ห้านะครับก็ราชาถือไม้เท้านะครับที่ท่านบริหารการงานสำเร็จแล้วก็นำมาซึ่งผลประโยชน์นะครับได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับเงินเดือนนะครับก็มีความเติบโต มากมายทางการเงินนะครับหรือธุรกิจที่บริหารเป็นงานธุรกิจส่วนตัวนะครับก็มีความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมและก็ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับการงานนั้นที่สำเร็จก็ดึงดูดผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องมั่นคงเช่นกันนะครับโอกาสของได้เงินจากเส้นทางเก่าๆนะครับก็จะมีเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางคนที่ผ่านมาเคยสร้างผลงานและก็ดึงดูดรายได้ได้รับผลประโยชน์กำไรเข้ามานะครับก็จะนำมาเริ่มต้นทำกันใหม่ด้วยในการที่จะสร้างทิศทางการเงินเข้ามาสู่ความเติมเต็มหรือเงินที่ถูกหยิบยืมไปนะครับก็มีโอกาสได้รับกลับคืนมานะครับและก็ในเรื่องของงานฟรีแลนซ์งานอิสระอาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่เข้ามาสร้างความเริ่มต้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ได้เริ่มต้นรับงานอิสระงานฟรีแลนซ์เข้ามานะครับที่จะส่งผลกำไรมากมายมหาศาลให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดเงิน เข้ามากับงานที่ไม่มีพลังกดดันใดๆนะครับที่สร้างความสดชื่นเบิกบานให้ท่านได้รับเข้ามานะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่เดอะโฟขึ้นมาด้วย ที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายแม้เงินจะหลั่งไหลเข้ามามากก็ตามนะครับก็อาจจะท่านลืมคิดหน้าคิดหลังในการใช้จ่ายนะครับเพราะ The Magician ก็เหมือนกันนะครับแม้จะเป็นผู้ที่หาเงินเก่งก็ตามนะครับแต่มักจะหาเงินมาทางซ้ายจ่ายไปทางขวานะครับก็เงินเข้ามาอีกทางหนึ่งแล้วก็ออกอีกทางหนึ่งหามาเพื่อจ่ายเป็นหลักๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะครับในการใช้จ่ายเดอะฟูนี้บางทีท่านไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนะครับบางทีเจออะไรตุก พึงพอใจก็ควักจ่ายง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าอนาคตจะมีอะไรหลักๆต้องใช้ต้องจ่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับให้ท่านควบคุมด้วยการตัดจบนะครับแต่อะไรที่มันส่งผล การใช้จ่ายออกไปแล้วฟุ่มเฟือยไม่เกิดผลประโยชน์นะครับให้ท่านตัดจบนะครับเพื่อที่จะยุติในการใช้จ่ายเงินแบบสิ้นเปลืองให้เซฟเงินของท่านไว้ด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ท่านรักษาการเงินของท่านไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับที่จะไม่ใช้จ่ายแบบ อิสระจนเกินไปนะครับเพราะอย่างไรก็ตามทิศทางของการเงินนั้นไพ่ทั้งห้าใบนะครับเปิดออกมาก็ส่งผลความ มั่นคงทางการเงินนะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับทั้งความเป็นสิบเหรียญนะครับทั้งความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านหรือผลประโยชน์ทางเงินเสี่ยงโชคที่อาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับมาเติมเต็มบางคนก็โชคลาภแบบพลุกๆนะครับเข้ามากับการเงินก้อนใหญ่ๆโตๆมาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการ เงินนะครับที่มีเข้ามาที่ต้องระมัดระวังก็เพียงแต่เรื่องของการรายจ่ายที่อาจจะใช้จ่ายแบบเพลินลืมคิดหน้าคิดหลังเท่านั้นเองนะครับส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรที่ต้องระมัดระวังสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของ การ จะสุ่มเสี่ยงเสียเงินหรือทรัพย์สินนั้นก็ไม่มีไพ่บ่งบอกนะครับก็จะมีแต่เรื่องของการ ป้องกัน ตัดจบการที่จะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือการใช้จ่ายที่ไม่ค่อยได้คิดวิเคราะห์ทั้ง หน้าทั้งหลังสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อเซฟเงินของท่านด้วยความปลอดภัยแต่เงินจะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตั้งวาจาเป็นทรัพย์เรียกเงินเข้ามานะครับทั้งในเรื่องของการทำธุรกิจโครงการใหญ่ๆอะไรก็ตามที่จะส่งผลในเรื่องของเงินลื่นไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับของผู้ที่เป็นจ่าปีเถาะในช่วงนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบหลักๆเช่นกันนะครับสองไม้เท้า นะครับบางคนก็มีการ พบรักจากโลกโซเชียลเข้ามานะครับหรือคนคบกันอยู่อย่างอยู่ต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับก็มีการติดต่อสื่อสารกันต่าง ออนไลน์ต่างโลกโซเชียลนะครับส่งความรู้สึกที่ดีๆถึงกันนะครับแล้วก็ หกไม้เท้านะครับความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลอย่างใส่ใจนะครับก็เดินหน้าด้วยการ เติบโตอย่างมั่นคงมีชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นะครับที่ดูแลอย่าง ไม่ละเลยแต่บางคู่ก็ระมัดระวังนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของการมีปากมีเสียงได้ด้วยหรือคนคบก็ตามนะครับที่อาจจะมีอะไรเข้ามาส่งผลให้เป็นพ่อแง่แม่งอนมีปากมีเสียงอะไรกันเกิดขึ้น นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุ่มเทด้วยพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับชัยชนะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้าในเรื่องสถานการณ์ของความรักเปิดเข้ามานะครับการมอบอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นะครับเด็กถือถ้วยนะครับที่อะไรสร้างความสดชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นอะไรที่ไม่เคยมอบให้นะครับก็เป็นการเติมเต็มด้วยพลังเสน่หาเข้าหากันนะครับก็จะทำให้การสร้างโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นของความเข้าใจรู้สึกในทิศทางที่ดีที่เดินหน้าสู่ความมั่นคง ในความรักความสัมพันธ์นะครับสี่ไม้เท้านะครับแล้วก็มีความเป็น มีคุณค่าซึ่งกันและกันในการคิดพิจารณานะครับดูแลใจใส่กันด้วย ใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีคุณค่าและก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีสดแรงนะครับที่นำมาซึ่งความสุข ความสำราญเบิกบานใจนะครับใช้ชีวิตคู่ดูแลอยู่ด้วยกันนะครับก็ทำให้มีความอบอุ่นอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับตากว่าที่ผ่านมาหรือมีอะไรที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้มีการมีปากมีเสียงอะไรกันบ้างนะครับเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรกันนะครับก็ย่อมจะมีนะครับคู่รักธรรมดานะครับมีลิ้นกับฟันใกล้กันก็มีเรื่องที่กระทบกันธรรมดาหรือความคิดเห็นต่างที่มีเข้ามานะครับที่อาจจะพอไม่ลงรอยก็จะมีปากมีเสียงโต้แย้งกันบ้างอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นจึงต้องเติมพลังแห่งความสดใสเข้าหากันนะครับด้วยความรู้สึกที่ดีๆมีเสน่หาเข้าหากันซึ่งกันและกันเป็นการเติมเต็มความชุ่มฉ่ำในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้เกิดความอบอุ่นมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรเข้ามานะครับก็จะมีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ที่ดูแลเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีมาซึ่งความแข็งแรงแข็งแกร่งความสุขสำราญเบิกบานใจในความรักความสัมพันธ์นะครับที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ส่วนคนโสดนะครับคนโสดนั้น ก็ บางคนก็อย่างที่กล่าวนะครับบางคนก็ ติดต่อกัน พบเจอกันได้ทางโลกโซเชียลนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับแล้วก็ บางคนก็อาจจะพบรักที่เข้ามาโดยแบบอุบัติเหตุก็ได้นะครับที่ของการเริ่มต้นที่บางทีก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเจอแบบเหมือนกับปาฏิหาริย์นะครับบางทีก็เจอด้วยอุบัติเหตุรักนั่นเองนะครับเจอกันด้วยสภาวะใดที่เข้ามาสร้างความผูกพันนะครับให้เกิดขึ้นอาจจะเริ่มต้นด้วยมีปากมีเสียงอะไรเข้ามานะครับเรียกว่าเหมือนกับเจอกันครั้งแรกก็เหมือนกับมิ้นกับปูนนะครับที่ลงรอยด้วย ไม่ก็ไม่ลงรอยกันเท่าไหร่แล้วก็ไปลงรอยกันในภายหลังนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับถ้าเป็นคู่รักที่ ดีๆที่เหมาะสมนะครับเริ่มต้นโดยปากเสียงกันนะครับแต่อาจจะแฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่มีความเสน่หาอยู่ในใจนะครับแต่ว่าเรียกว่าปากกับใจไม่ตรงกันนั่นเองนะครับใจรักเสน่หานะครับแต่ว่าปากนั้นก็คิดอีกอย่างหนึ่งนะครับในใจมีความรู้สึกอ่อนไหวนะครับที่ถูกชะตาต้องใจแต่ปากนั้นคิดไปอีกอย่างนะครับแต่ เวลาผ่านไปนะครับเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับชัยชนะแห่งความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะจบด้วย happy ending นะครับก็เหมือนในนิยายน้ำเน่าที่เราเจอนะครับแต่ในชีวิตจริงก็มักจะเป็นอย่างนั้นได้เช่นกันที่เกิดขึ้นหลายๆคู่นะครับที่เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับเหมือนกับมิ้นกับปูนเจอกันนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะครับก็ใช้ชีวิตคู่ยังมีความสุขสำราญเบิกบานใจเกิดขึ้นและก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับที่ความรักที่จะอุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตที่มันการคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับหลังจากที่ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมชายกาซึ่งกันและกันแล้วนะครับก็เกิดความสำเร็จสมหวังได้ในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่ เป็นชาวปีเถาะนะครับ ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ก็โดยประมาณนี้ขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านนะครับ มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ